โอเควันนี้ผมมาที่คลองป่าไม้จังหวัดระยองนะครับ มาตามผลงานของอา อาร์ ดี ของอบต.หนูครับ ปลูก ไว้ หลายร้อยต้น นะครับเราก็ อ่า คอยมาดูมาแลกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ตัวนี้ได้ได้ปีหนึ่งแล้วครับยกกระป๋อมมาก็คือ ประมาณสามเมตรความกว้างนะครับ คราวนี้การวางระบบน้ำก็มีสองหัวถ้าสามหัวตอนนี้ใช้ หัวหัวหัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเวลาเขาโตปุ๊บใช้หัวนู้นหัวนี้ สองหัวครับ แล้วไอ้พืชผลตัวนี้ที่ที่เราเราเขาใช้ของเรามาตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนะครับอ่ามี มามาดูด้วยมาดูด้วย <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้ผลงานของ อาร์ ดี ได้ได้ดีมากครับ
อา ค่ะ
อ่า เราก็เอาถือไว้ก่อน
อาๆ
อืม
ๆ
อันนี้ก็ต้องคอยดูแลด้วยนะครับแหมคนตามผลงานอ่า
ค่ะ อืม
โอ้เอามาจากกรุงเทพเลยเนี่ยอืม
<chuckles>
มาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆนะครับอ่า
สูง สู สูงกว่าไม้แล้วนะ สูงกว่าไม้
เมตร สองเมตรแล้วฮะ
สอง
อ่าปีปีนิดๆปีนิดๆตอนนั้นมาเราเรามามาแล้วยังไม่ได้ทำกระป๋อมตอนนี้ต้องคอยขยับขยับไอ้นี่ด้วยครับเนี่ย
อันนี้ลำต้นก็สวยนะ
ไม้เนี่ย ลำต้นเขาสวยเพราะว่าเขาใช้ อาร์ ดี มาตลอดครับ
อา
อ่า ก็ดูผลงานที่ใช้ของ อาร์ ดี นะครับ
ค่ะ
ต้องคอยขยับอยู่เรื่อย อาทิตย์ละคืบ เขาบอกอาทิตย์ละคืบ
อืม
อ่าเชื่อไม่เชื่อก็เดี๋ยวเจ้าของมาแล้ว <laughs> เจ้าของติ่งงานเออ <laughs> ได้ที่นี่อ่าท่านผู้ชมหรืออยากจะปลูก ทุเรียนนะครับอันนี้เป็นกิ่งข้างครับกิ่งข้างเขาปลูกกิ่งข้างตั้งแต่ตอนแรกต้นประมาณสัก เป็นเอว
อ๋อ ค่ะ อืม
เป็นเอวฮะประมาณเมตรเมตรหนึ่ง
อืม
เราซื้อต้นกล้าทุเรียนเนี่ย ถ้ามันเป็นระบบรากมันดีมันก็จะไปของมันเรื่อยๆ
อืม
นะถ้าระบบรากไม่ดีก็อาจจะมีเหลืองมั่งเฉาบ้างนะครับ อ่าร้อยต้นอาจจะ โดนสักห้าต้นสิบต้น
อืม
ทุเรียนก็มีเกรด A เกรด B นะครับ
ค่ะ
พวกอ่าต้นกล้าพันธุ์นะครับ
อันนี้ อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้
อันนี้หมอน
หมอนทองใช่ไหมคะ?
ครับ หมอนอันนี้เป็นเป็นกิ่งข้าง
อ๋อ
เดี๋ยวกิ่งข้างเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันโตอีกหน่อย มันจะไม่รู้แล้วเป็นกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงมันจะแตกตัวของมัน
ไปตาม
สวยเอง
ธรรมชาติของเขา
ครับ
เขาจะแต่งตัว
อ่าแต่งตัวมันไปเรื่อยๆนะ
อืม
แล้วที่นี่เขาก็ใช้อะไรคุมเพื่อกันอะไรอ่ะ
กันอะไรคะ?
ก็ <laughs> เอ่อหญ้าเขาขี้เกียจทำหญ้าเพราะว่าสวนมันเยอะหินหินลูกรังก็คืออย่างนี้เลยนะ
โอ้เป็นก้อนเลยเนาะ
เออเป็นก้อนแล้วมันจะระบบน้ำมันจะได้จะได้แบบระบายดี
อ๋อ
อ่า อืม
น้ำไม่ขังว่างั้นเถอะ
น้ำไม่ขังก็จะ
มันน้ำไม่ขัง
อา
อ่าแล้วก็โตเร็วต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมดูก้อนหินเขา
เป็นก้อนๆเลย
อืม
อืมเป็นก้อนๆ
อืม
ครับอันนี้ภูมิปัญญาของเขาก็มันไม่เหมือนกันนะครับไอ้การการทำบางคนก็ทำให้เตียนสะอาด
ค่ะ
แต่อันนี้เขาดูแลไม่ไหวอ่ะต้องหลายพันต้น
เยอะมาก
อันนี้สวนใหญ่ที่คลองป่าไม้อ่า
อืม
ตรงนี้คลองป่าไม้จังหวัดอยู่อยู่เขตจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
อืมวังจันทร์เขตวังจันทร์
ลมลมแรงมาก
อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรานำเสนอถึงมือเกษตรกรตลอดนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าใกล้ไกลเราก็ดูแลอยู่เรื่อยนะครับก็เป็นผลพวงที่ว่าเกษตรกรจะได้เออ
วันนี้ วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนของใครคะ?
อ๋อของอบต.หนูครับอันนี้อบต.
อ๋อของอบต.
หนูที่สวนเล็กเมื่อกี้เราชม
หนู อ้อสวนใหญ่
ของเขา
ของเขา
สวนใหญ่สวนใหญ่ต้นคู่แล้วนะครับ
ต้นใหญ่ ค่ะ
อันนี้มาต้นเดี่ยวบ้าง
สองปีห้าเดือนอันนี้หนึ่งปีที่เขาปลูกไว้อีก
อืม ค่ะ
อ๋อ
หลายพันต้นตรงนี้
ค่ะ
อันนี้หนึ่งปี
ตรงนู้นเขาก็ทำอ่ากระป๋อมไว้
อืม
นะฮะสงสัยจะโอ้โหจะดูแลถ้าโตเนี่ยดูแลไม่ไหวแน่
ฮะ
ต้องใช้แรงงานเป็นครอบครัวมาอยู่แล้วมั้ง
ตึ ค่ะ
<laughs>
แต่
พื้นที่เยอะ
แต่ แต่รู้สึก
อืม
พื้นที่เยอะ
ว่า
ฮะ
ต้นเขา
มันมัน
โต ส
มันต่อเนื่องมันต่อเนื่องแล้วมันเสมอแล้วก็มอง
เกือบเสมอกันนะ
กันเลยนะ
มองมองลงไปมันจะสวยนะครับมันสวยมันสวยมากแล้วเขาวางระบบได้ดีมากเลย
อา ค่ะ อา
น่าจะเป็นเก้าคูณเก้า
อืม
อืมนี่เก้าคูณเก้า
เนี่ยนะ เบาะ ไอ้เนี่ยนะ
อืม แล้วเราลองเดินไปอ่าตรงนู้นได้เนาะอ่าไปเดี๋ยวเราเราพาเดินชมเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไปสอนไปบอกอ่าชาวเกษตรกรที่อยากจะปลูกทุเรียนนะครับให้ยกโคกมาอย่างนี้
ไปประมาณนี้
แล้ว เอาเอาเอารถหกล้อเลยมาเทหนึ่งต้นหนึ่งรถหกล้อนะครับอืมอาจจะเดินนิดนึงการวางระบบน้ำก็เดินได้เนาะอ่าแต่อันนี้สะอาดสะอ้านครับนี่ก็อ่าแตกยอดต่อเนื่องครับเนี่ยแตกแตกยอดต่อเนื่องอ่าปลูกคู่ปลูกคู่คราวนี้เขาปลูกคู่ไว้
อันนี้ก็มีคู่บ้างเดี่ยว
อ่าคือคู่เนี่ย
สลับ
เขาเอาไว้ทำขา
อ้อ ไว้ยึด มันงั้นยึด
อ่าเอาอย่างนี้ อย่างนี้
ฐานยึด
พอเขาเขาโตได้ที่ปุ๊บนะครับ
ค่ะ
ถ้าโตได้ที่ปุ๊บ ใช่ไหมอบต อันนี้นี่คือเป็นต้นป่าอ่าหวัดดีหวัดดี นี่เจ้าของนะครับ เจ้าของ อ่า นี่ไอเดียของเขา อ่า อันนี้เป็นต้นป่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ย คุยคุยนิดนึง ลูกรังนี่มีผลต่อทุเรียนไหม
มีมีผลมากเลยฮะ
อ่า
อ้าวมีผลยังไง
คือความก็เป็นเม็ด การระบายน้ำระบายอากาศอ่ะมันจะจะดีฮะ
อ่ะ นี่ล้วนๆเลยเอา
รากรากเขาจะเดินดี
เอาเอาเอา
อืม
เอา
รากเดินดีใช่ไหม
อืม
เออรากเดินดี
รากเดิน
แล้วก็
อ๋อ
อุณหภูมิมันจะเย็นเพราะมันเป็นหินนะ
อ๋อ
อ่ะ อย่างที่เราไปไปดูสวนหินไง
แล้วดินธรรมดาหน้าดินไม่ดีเหรอ
ใช่ไหม
ดินมันจะแน่น
มันจะแน่น
ดินแน่น
ยิ่งพอมาเกาเกาแล้วเดี๋ยวมันกลับดินกลับปุ๊บมันจะแข็งเลยนะ
อ่า หน้าดินมันจะ
เอาแล้ว
แต่นี้มันจะ
ระบายได้ดี
เวลาปลูกอ่ะเวลาปลูกอ่ะเราต้องเอาดินผสมกับดินลูกรังไหมหรือว่าปล่อย
ซึม
ปล่อยเป็น
ธรรมดา
ลูกรัง
ธรรมชาติ
เป็นกองเลย
ล้วนๆเนี่ย
เป็นกอง
เหรอ
อ๋อ
นี่ผมใช้ลูกรังทั้งหมดเลย
แล้วก็ฉีด อาร์ ดี
ฉีดอาร์ดี
ทุกอาทิตย์
ครับ
แล้วแล้วแล้วใช้
อืม
กี่รถหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นใช่ไหมเป็นรถ
ใช่รถสิบล้อประมาณหกคิวครับ
อ๋อ
หกคิว อ่ะหกคิวแล้วกัน
ครับ
ค่ะคิว
อ่ะ
สิบล้อ
สิบล้อหกคิวไง
สิบล้อก็คือไม่สิบล้อมันทุกเต็มที่ได้สิบคิว
กี่ตัน
สิบคิว
สิบคิว
แต่ผมก็
คิว
ใช้หกคิว
หกคิวใช้หกล้อมันก็ทีละสามก็ต้องสองเที่ยวผมเลย
อ๋อ
ก็เป็นหก
ใช้สิบล้อดีกว่า
เมื่อกี้บอกหกล้อไม่ใช่ละ
อืม
เป็นสิบ
สิบล้อ
เป็นสิบล้อ
สิบล้อ
หกคิว
สองสองเที่ยวสิบล้อ
หกคิวต่อหลุมใช่ไหมคะ
สอง
สองเที่ยว
ต่อคิว
สองสอง
หกล้อ
ต่อหลุม
สองเที่ยวหกล้อ
ครับ
แล้วแล้วกี่
เพราะกันมันยุบ
แล้วกี่กองหรือกี่กระป๋อมเนี่ยทั้งหมดที่ที่ปลูก
ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย
ชุดชุดแรกนี่เจ็ดร้อย
เจ็ด
เจ็ด
ปลูกไปแล้ว
ร้อย
แรกเจ็ดร้อยอ๋อ
อืม
โอ้โห
เยอะมากเลย
ชุดที่สองก็เจ็ดร้อยกำลังเตรียมอยู่
อ๋อ ทั้งหมดพันสี่
เจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อยคันเจ็ดร้อยไอ้รถสิบล้อนะเจ็ดร้อยครั้ง
ครับ ครับ
อืม
เจ็ดร้อยเที่ยว
ค่ะ
แล้ววาง
วิ่งวิ่งนะ
วางระบบได้สวยมาก
สวยค่ะสวย
กี่เมตร
เก้าคูณสิบ
เก้าคูณสิบ
เก้า อันนี้อันนี้สิบอันนี้สิบตรงไปเนี่ย
และ ระหว่างระหว่างต้นอ่ะ
สิบ
อืม
เนี่ยสิบระหว่างต้นเก้า
อ่า ในตรงนู้นเก้าเฉียงไปนี้เก้า
เก้า
ครับ
อ่าเก้าสิบก็ห่างกันแค่เมตรเดียวไม่เป็นไร
เพื่อ เพื่อที่จะปลูกต้นคู่เหรอ
ผมว่าระยะระยะยาวๆอ่ะทุเรียนเขาจะเต็มร่างแล้วน่ะ
อืม
กิ่งก้านเขาจะเต็มที่
คือ
แผ่
เขาไง
ใช
แผ่
่
เต็มที่
ถ้าถ้าเกิดปลูกเบียดอ่ะ
ไม่ให้มาแตะกันนะ
เดี๋ยวก็ชนกัน
ค่ะ
มันมันชนกัน
แล้วแสงแดดก็ลงถึงพื้นไม่ได้
ให้เขาได้รับอากาศ เออ
โอกาสโรคก็เกิดเยอะ
อ้าวนี่
เก้าคูณสิบ
ครับ
เก้าคูณสิบ
ดีที่สุด ในในในความคิดของตัวเอง
ก็ถือว่า
เก้าคูณเก้าก็ได้นะครับบางจริงแล้วเก้าคูณเก้าก็ได้
ถือว่าห่างแล้ว ถือว่าระยะเนี่ยห่างแล้ว
ฮะ
อืม
ที่เขาที่เห็นเขาปลูกอ่ะ
เก้าคูณเก้าก็ห่าง
แปดคูณแปด แปดคูณแปดเขาก็
อืม
ใช่
ปลูกกัน
อืม
แต่พอปีสักปีที่เจ็ด
อืม
วันที่แปดที่เก้ามันชนกัน
ชนกันแล้ว
อืม
กิ่งมันจะยื่นมาชนกัน
ทรงพุ่มจะชนกันแล้วแสงมันก็จะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงดิน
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 แสงไม่ถึงดินเพราะ
แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ยเอ่อต้นทุเรียนที่ปลูกเนี่ย
ปี
เอ่อปีสองเดือนนะ
หนึ่ง
ปีสอง
ปีสอง
หนึ่งปีสอง
เดือน
เดือนโอ้อันนี้ก็อันนี้ขนาด
เดือน สูง
ขนาดปีสองเดือน
สองเมตรได้ไหมเนี่ยได้ไหม
ยังยังฮะ
อย่าง
ยังเหรอ
ยังไม่
บางต้นก็ถึงสองเมตรต้นนั้นถึงสองเมตร
น่าจะประมาณเมตรกว่า
ร้อย
แต่ถ้าเฉลี่ยก็เมตรกว่า
ร้อยหกสิบ ได้ไหม
ค่ะค่ะ
ได้ได้
ร้อยหกสิบ ถึงสองเมตรละกัน
ค่ะ
ก็
อืม
อืมจะแตก
บางต้นก็ถึงสองเมตร
เออ ฮะใกล้
แตก
ค่าเฉลี่ยโอเคไหมในในสายตาที่สังเกตดู
เคียง ได้ฮะ ครับ
โอ้โห
เหมือนเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
ใกล้เคียงกัน
เท่ากันเลยอ่ะนะ โตเสมอภาค
ไม่ค่อยแตก
อืม
สวย
ต่างกันเท่าไหร่เลย
อ่า
นะครับ
ต้นก็เสมอเสมอ
ฮะเนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มเดินแล้วเริ่ม
อืม อืม
แล้ว
ครับ
แล้วเราเดินไปดูที่ว่าทำกระป๋อมใหม่ดีไหม
ไปดูไหม
อ่า เดี๋ยวนี้ชาวชาวสวนจะได้มีความรู้เนาะ อ่าค่อยๆเดินไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ อ่า อันนี้เนี่ย
อันเนี้ย อาร์ ดี
โอ้โห
อาร์ ดี ตลอดฮะ
อันนี้มัน โอ้โห ดูก้อนหิน <laughs> ดูก้อนเขา
รากเขาชอบนะก็จะชัยช้อนชัยเกาะ
นะ ไอ้ ไอ้อย่างเงี้ยนะ
ฮะ
รากเขาจะซ้อนทรายดีนะ
ฮะ
เออ นี่นี่นี่
แล้วพอมันมีความชื้นมันก็เย็นนะหินจะเย็น
ลองแหวก แหวกรากผิวดินดูสักนิดได้ไหม
อันนี้เขาคุม
ได้แหวก
เออแหวกแหวก
อ่ะ
แหวกดูสักนิดรากผิวดินนะนะว่าเขาวิ่ง
อันนี้เพิ่งคุมได้สัก
วิ่งมาขนาดไหน
เพิ่งคุมได้ประมาณเดือน
อืม
อ๋อ
ยัง
ลองเขี่ยๆดูนิดนึงนะใต้เกิดไหมยังใช่ไหม
ยัง
ยังไม่ถึงนี่ เพราะมันต้องเข้าในนิดนึง
อืม อืม
เพราะว่ามันก็เดินมาเรื่อยๆแหละ
อืม
อ่า อันนี้เป็น เป็นหญ้า
อืม
อืม
เป็นหญ้าหญ้าที่ตัดในแปลง
เป็นหญ้า
อืม
ต้นนี้สองเมตรแล้วนะ เมื่อกี้ต้นนึงประมาณ
เออใช่
เมตรเจ็ดสิบ
สองกว่าแล้วมั้ง
อันนี้สองกว่า
เลย
เลยสูง อันนี้ย่อนเป็นแบบนี้นะครับ อ้าว
ค่าค่าเฉลี่ยก็ร้อยหกสิบถึงสองเมตรกว่า
สองเมตรกว่านิดๆก็ร้อยหกสิบขึ้นน่ะ แต่ละต้นเนาะ โอ้โห มีแรงบันดาลใจ กี่ไร่ทั้งหมดเนี่ย
เก้าสิบ
เก้าสิบไร่ ทุเรียนเก้าสิบไร่
ครับ
ทุย ไอ้ต้นนี้ ถ้าเกิดได้ผลจะเอาขนาดไหน
เออ
เก้าสิบไร่เนี่ย ทั้งหมดกี่ต้นน่ะเนี่ย เฉลี่ยอะ
พันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยต้น
พันสี่ร้อยต้น
พันสี่ร้อยกระป๋อม
สามพันสี่ร้อยกระป๋อมแต่
แต่แต่ล็อกหลังนี่จะสองต้น
ใส่ต้นคู่
ครับ
เก็บเงินซื้อเหรอเก้าสิบไร่เนี่ยเก่งนะ
อ๋อไม่ใช่ฮะเป็นของสมบัติฮะ
สมบัติ
สมบัติ
อ๋อ
นี่คุณรวยเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
พ่อมีที่เยอะฮะ
ที่พ่อมีที่เยอะอ่าพ่อมีที่เยอะ
โอ้โห
โอ้โห เกิดมาดีจังเลย
ถึงหัวว่า
มีความสุขจริงๆอ่า
สงสารพ่อแม่เลยเนาะ ทำสร้างประโยชน์
โอ้โห
มีแปลงนี้ผมปลูกปลูกยาง
ฮะ
มีแฟนหรือยัง
ปลูกยางเปิดกรีดสองปีโค่นหมดเลย
ต้องถามก่อนมีแฟนหรือยัง
อ๋อ
โอ้ยแฟนดุ
ราคามันไม่ดี
แฟนดุด้วย
<laughs> เฮ้ย
ก็มีที่ไปขนาดนี้ไม่ดุก็ไม่ไหวแล้ว
เออ
ใช่ป่ะ
เออเออเออ
ถูกไหม
ไม่ดูได้ยังไง
ไม่พูดถึงแฟนเลย
เออไม่เอาแล้ว
อืม
<laughs>
อยากเล่นของสูงไง
โอ้ เออ นี่เก้าสิบไร่ โอ้โหอบตเอ้ย เดี๋ยวก็ต้องมีรับสมัครคนงานเพิ่มนะครับ เออ
ไม่พอ
ไม่พอเนี่ยตอนนี้มีกี่คน
ตอนนี้มีอยู่
กี่ครอบครัว
คู่เดียวครับ ครอบครัวเดียว
อ๋อครอบครัวเดียว
ครอบครัวเดียว โอ้โห แล้วก็มีเวคโคเองด้วยมีสิบล้อเองด้วย แล้วมาปลูกทุเรียนอีกที่ก็เยอะ เอ๊ะ ตาย
ไม่โพไม่โพใคร
แมคโครที่บ้านฮะ
ที่บ้าน
ของผมอะ
โอ้ไปแต่งสวนที่อุตรดิตถ์ให้หน่อยดิ จะไปปลูกไอ้เมลอนทั้งหมด
เออเออเออ
ปลูกทุเรียนที่นี่ก็ได้เดี๋ยวพาไปซื้อที่
เออ เออ
เอาไปซื้อที่
เห็นว่าที่ถูกๆเยอะเหมือนกันนะอืม
อยู่ใกล้ๆกันนะ
วันนั้นไปซื้อที่แก่งหางแมวไง เหรอซื้อกี่ไร่อะยี่สิบไร่
ที่แก่งแล้ว
อืม สำคัญมาไม่ถูกก็สิ
จำไม่ได้
งง
จำไม่ได้จำทางไม่ได้
จะจำทางไม่ได้ อ่า
เดี๋ยวพาออกตรงๆครับเมื่อกี้มันวกไปวนมา
อ๋อเดี๋ยวไปข้าวมันไก่บ้านนั้นอืมโอ้โหเนี่ยถ้าเฉลี่ยของนั่นหมดอะ
ครับ
เออ คนขับนี่ฝีมือนะทำกระป๋อมไม่สวยปิ๊งเลยอะ
ที่สวยมาก ที่สวยมาก
โอ้
พอ
แล้วเอาดินที่อื่นมาใช่ไหมเนี่ย
ดินดินลูกรังที่
ดินลูกรังที่อื่น
โอ้ยสวยจัง
โอ้โหดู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  ดูต้นมันสิ
ตัวนี้ตัวนี้ออกสวย
โอ้ เอา อันนี้สูงประมาณ เมตรครึ่งนะครับเนี่ยกระป๋อมเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ดึงดึงได้
นู่นไงเดี๋ยวไปเดินตรงนู้นเขาจะได้เห็นว่าเดี๋ยววางระบบน้ำคู่ นะครับเดี๋ยวตรงมาอีกนิดนึง
ดึงเข้าได้ อืม
พวกเถาวัลย์อะไรพวกนี้คอยดูเนาะ ได้ ไปตรงนู้นดีกว่า อ่า ดรมันงี้ดีกว่าเนี่ยโอ้โหนี่ใบมัน โน้มเลยอ่ะ
โน้มมีน้ำหนัก
อืม คราวนี้เราจะให้ คนที่มือใหม่อ่ะเขาอยากปลูก จะทำอย่างเงี้ยมันได้ผล และได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ครับ
นะคุณจะปลูกต้นคู่หรือต้นเดี่ยวไม่ผิด อ่า ครับ อันนี้จะปลูกต้นคู่ไม่แอบไว้เนี่ย
พอดีแถวมันชนกันก็เลยเอาคู่สักแถว
โอ้โห เอา กระป๋อมนี้ เอา โอ้โห นี่ครับ
นี่แปลงใหม่
สูงสูงเกือบ
อันนี้เผื่อเผื่อเขาซุดอีกนิดนึง
ฮะ มันไม่มันมันมันต้องซุดอยู่แล้วเอามาต่อเพราะว่า
โดนน้ำ
ดินน่ะโดนน้ำอ่ะมันก็ยุบ ยุบยุบเข้าไป ทุก ทุกทุกระยะนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ปูนซีเมนต์ใช่ไหม
ครับ
บางคน
หนึ่ง
อ่า
สองยกยกนิ้วเลยค่ะโอเค หนึ่งสองสาม
โอเค
ปากกา
บางมันมันมีบางคนนะถามผม ถามมาในโทรศัพท์นะ แล้วเวลาต้นมันโตแล้วมันจะไม่ล้มหรือคะ <laughs> มันจะไปล้มได้ไง
ใช่เดี๋ยวรากเขาก็ลงพื้น
เดี๋ยวดินมันก็ยุบ
ครับ
ลงพื้นหมดอ่าต้องเข้าใจอืม
เอ่อ มีความสงสัยของคนที่ไม่เคยเลย
ครับ
อ่า
ครับ
สำหรับการปลูกทุเรียน
ครับ
เขามีพื้น พื้นดินแบบพื้นนาพื้นสวนพื้นไร่เนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเลย อ่า
ครับ
นะเขาก็สงสัยว่าต้องยกโคกไหมอะไรไหมแต่ทีนี้เนี่ยรูปแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบที่นำดิน
ที่อื่นมา
ที่อื่น
ที่อื่นมา
มา เท
ครับ
เทเป็นกอง
ครับ
กองละหนึ่งคันรถสิบล้อหก
อ่า
ครับ
คิว
อ่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ระยะห่างเก้าคูณสิบ
สิบ ครับ
เก้าคูณสิบ
นะครับ เป็นระยะที่ตัดสินใจที่จะปลูกทุเรียนเ
ครับ
อ่า
ก้าสิบไร่นี้
ครับ
แล้ว แสงตะวันอะไรคำนึงไหม
แสงตะวันก็
ตามมันนะนะ
เวลาเรา เวลาเรา
ขวางตะวัน
ลงลงปลูกอะ
ตามตะวัน
อ๋อ อันนี้ ถ้าเป็น
ไม่
ถ้า ถ้าปลูกคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปลูกคู่ก็
อ่ะ
สมมติทิศตะวันออกทางนี้
ขวางตะวัน
เอาวันออกเอาวันออกเอาวันขึ้นนั่นแหละอ่าวันออกอ่า
อ่า อ่า อ่าตะวันออก
อ่า
ครับ
แล้วแถวอ่ะ
ผมก็
แถวต้องขวางขวางตะวันออก ถ้าปลูกคู่นะสมมติถ้าปลูกเดี่ยวมันเป็นไร
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมขวางตะวันออกอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ต้นหนึ่งต้นอันนี้ตะวันออกนะนะเราก็ปลูกอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวเราขึ้นมาบนกองเนี่ยอ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะสมมติว่าปลูกคู่นะครับ ตะวันออกอยู่ทางนี้
เออ ใช่ไหม
แล้วก็ปลูกขวางตรงนี้ตรงนี้ อ่า
ถูกต้องไหม
ครับ
เพื่อให้ได้รับแสงพร้อมกัน
ใช่ อ่า
และไม่ให้บังกัน
ใช่
ใน
อ่าเออ
ตอนที่มันต้นใหญ่ๆขึ้นมาปั๊บ
ใช่ถ้าปลูกคู่ถ้าปลูกคู่ถ้าปลูกเดียวไม่ต้องคำนึงทางไหนก็ได้อ่านี่แหละ
เออ นะ
โอ้โห
แล้วถ้าเป็นสวนแล้วมันไม่บังต้นใหญ่เหรอ บถ้าถ้าต้นใหญ่แล้วมันไม่บังกันเหรอ
ไม่บังเดี๋ยวตอนตอนตอนบ่ายมันก็ได้แดดที่นี้
แดดทั้งวัน
แดดทั้งวันแดดทั้งวันอยู่แล้ว
แดดทั้งวันโอเค นะ
เออ
ก็คำนึงนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมากมายนะ
เดี๋ยว
แต่ก็มีผลนะ
มีผลนะ
มี
ครับ
อ่า
ขวางตะวันนะ
ครับ
โอเคระบบน้ำล่ะ เราเดินมายังไง
วางคู่ใช่ไหม
เราเดินมายังไง
ระบบน้ำระบบน้ำคือเมนมาหกนิ้ว
หกนิ้ว
อ่าหกนิ้วเลย
อ่า
ครับ
แล้วก็ต่อไป
ขึ้น
ต่อรถสี่ รถมาสี่แล้วก็ซอยสองนิ้วแถว
หก อ๋อ
แถวหนึ่งจะสิบต้นนะ
อ๋อ แม่แม่แม่มันใหญ่อะ
หก หกสี่
ฮะ
สอง
ครับแล้วก็สี่หุน
แล้วก็ ปั๊มล่ะปั๊มใช้
ขึ้นต้น ปั๊มตอนนี้ใช้เครื่องนะ
เครื่องเครื่องใหญ่
ใช้เครื่องเครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่เครื่องร้อยสิบแรง
หน้าอะไร หน้าหน้า
หน้าหน้าหกอะ
ท่อดูดหกนิ้ว
หกนิ้ว
ท่อดูดหกนิ้วโอเค
ครับ
แล้วสามารถลดได้ กี่กี่ต้นต่อครั้ง เราเราแบ่งการลดอ่ะ
ล็อกหนึ่ง
ล็อกหนึ่งเป็นล็อก
ตอนนี้ผมลดใช้หัวเดียวอะ
อ่า
อ๋อตอนนี้มันยังใช้หัวเดียวอยู่
ล็อกหนึ่งมันได้สี่ประตู
ประตู
สี่ประตู
สี่ประตูประตูหนึ่งก็สี่สิบต้น
ประตูหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
สี่ต้นสี่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบต้น
ร้อยหกสิบต้นครั้งหนึ่ง
ครับ
ต่อ
ต่อล็อก
ต่อล็อก
ต่อต่อสามสิบนาที
ครับ ต่อยี่สิบนาทีต่อครั้งอะ
ต่อยี่สิบนาที
ครับ
สี่ล็อกใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
พอยี่สิบนาทีก็เปลี่ยนล็อก
อืม
ไปเปิดอีกสี่ล็อก
อืม
ฮะ
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบไร่เนี่ยรดน้ำเนี่ย
เอ่อชั่วโมงนึง
หนึ่งชั่วโมงเสร็จเลย
ฮะ
เสร็จฮะ
อ๋อ
อ๋อมันยังเล็กอยู่
เขาสี่ประตู
ยังเล็ก
เขายังเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกหน่อยก็ทั้งวันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า สองหัวก็
อืม
ลดล็อกลงมา
อ่า
ทุเรียนเล็กกินน้ำน้อยนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมันโตขึ้นมันก็กินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนโตอ่ะ
อ่า แล้ว
ก็กินจุขึ้นเรื่อยๆ
แล้ว เวลาเลือกพันธุ์เนี่ยเราเดินไปซื้อพันธุ์เนี่ย เราจะตัดสินใจวิธีเลือกพันธุ์เอามาปลูกเนี่ยอ่ะ
อ่าต้นพันธุ์
วิธีมองวิธีสังเกต
กิ่ง เอาเอาอย่างงี้ดีกว่ากิ่งข้างกิ่งกระดงที่ชอบปลูก
เอา
กิ่งข้าง
อ่าโอเค
เอากิ่งข้างเลย
อ่า
ฮะ
ทำไมไม่ปลูกกิ่งกระโดง
กิ่ง อ่า
ผมว่ามัน เวลาเขาแตกขึ้นมาเรื่อยๆมันจะเฉลี่ยสวยดีฮะ
อ่าแต่เขา
อืม
มันจะแผ่แผ่ได้สวยฮะ
บอก อ่า
ชอบชอบที่กิ่งก้านที่มันแตก
ใช่ ใช่ครับ
สวย นะและและและกิ่งกิ่งกระโดงนี่เขาจะเป็น
เขาก็จะพุ่งพุ่งขึ้นไป
ทรงพุ่มทรงพุ่มเขาจะสวยทรงพุ่มทรงพุ่มก็อีก
อ่า อ่า
ก็แล้วแต่คนชอบฮะมันมีทั้งสองแบบ
อย่างหนึ่ง อ่า แต่ชาวสวนบางคนเขาบอกว่า
อ่า และและโตช้าโตเร็วต่างกันไหม
กิ่งข้าง
กิ่งข้างกับกิ่งกระโดง
ฮะกิ่งกิ่งข้างติดลูกดีกว่า
ไม่โตกาโตอะ
อ่าเท่ากันเท่ากัน
ไล่ๆกัน
ไล่กันเลยไล่กันเลย
ไล่กัน ชอบกิ่งข้าง
อืม
ครับ
แล้วความสูงของการเลือกสายพันธุ์ไอ้
เอ่อ
มันเอว
ลักษณะพันธุ์
ประมาณฮะประมาณเร็ว
ยก
เมตรหนึ่ง
สูง
ยกยกถุงมาตั้งปุ๊บเป็นเอวเรา
เมตรหนึ่ง
ครับ
อ่าจะโตเร็วเอวเราเนี่ย
เมตรหนึ่ง
เม็ดอ่า
แล้วก็กี่เดือนนะอายุ อยู่ในถุงอะ หนึ่งปีได้ไหม
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ควรเกินปี
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
เจ็ดเจ็ดแปดเดือน
ควร
ใช่
เจ็ดแปดเก้าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
สิบอะไรเงี้ยนะ
อ่า
สิบเดือน
ใช่
แต่แต่แก่มากกว่านั้นนะอยู่ในถุงนาน
เราไม่เราไม่รู้หรอกว่าว่าถ้าเราไปซื้อสายพันธุ์มาเราไม่รู้บางทีมันก็ปนปะปนมาบางที
อ๋อ
ดูดูสีสีลำต้นมันก็จะบอกได้ว่า
จะเจอ ดูสี อืม
มองสีลำต้น
ดูที่โคนโคนเนี่ยสีที่ลำต้นว่ามองยังไง
อืม
ถ้าถ้าทุเรียนแก่ค้างถุงนานนะมันจะกล้านนะ
อืม
อืม
กล้านสีน้ำตาลเลย
น่า
อืม
น้ำตาลแก่ๆแต่ถ้า
มันจะกร้านใบมันจะกร้านเป็นสีน้ำตาล
ทุเรียน
อ่า
ทุเรียนรุ่นๆที่พร้อมปลูกมันจะสีน้ำตาลอ่อน
เออ
อืมอืมอืม
สีต้นนะฮะ
อ่า
แล้วเอ่อ ไปสั่งกิ่งพันธุ์จากไหนเนี่ย
ที่นี่มาจากไหน
ตั้งเยอะแยะเก้าสิบ
เขาหมิงป่ะ
อ๋ออันนี้
ไร่เนี่ย
ผมสั่งอยู่ใกล้ๆบ้านนะฮะเขามีแหล่งแหล่งชำใช่
ที่ระยองนี่นะ
อ๋อ
อืม
การมีการการต้นพันธุ์ของเขาก็มีเกรด A เกรด B เหมือนกันนะ
บอกได้ไหมต้นเท่าไหร่
การการ
ตอนลงแปลงนี้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
เป็นคนที่นี่ทำไมซื้อแพงจังอะ
ก็ถือว่าถูกแล้วนะ
<laughs> นี่ถูกนะดีว่าถูกเลยนะ
ไม่
ที่
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
ร้อยแปดสิบลดให้เหลือร้อยห้าสิบ
อ่า
อ๋
อ่า
ลด
อ
ลดตั้งสามสิบบาท
ครับ
เออ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ลดนะ
ฮะ
นะ
เฮ้ย
ท่านผู้ชมก็
เออ
ที่เล่าให้ฟังนะครับ
ฮะ
เนี่ยขนาดคนพื้นที่
ใช่
เขาเป็นอบตด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ซื้อได้
แล้วเยอะด้วยซื้อเยอะด้วย
ฮะ
ซื้อเยอะด้วยแล้วซื้อได้ราคานี้นะครับ
แล้ว อ่า
คงราคาไม่ผิดนะครับประมาณร้อยห้าสิบบาท
อ่าไม่อยู่ดูในเกรดเฉลี่ยนะสองร้อยสองร้อยห้าสิบ
ถ้าถ้า ถ้าถูกกว่านี้ความสูงก็ลดต่ำกว่านี้
อ๋อ
อ่าเขาคิดเป็นเซนเขาคิดเป็นเซน
ฮะ
เขา
เป็นเป็นเมตร
เขาดูที่
ความสูง
ไอ้ ระยะการเจริญเติบโตของกล้าใช่
อ่า
ใช่
ไหมราคาแต่เราต้องการหนึ่งเมตร
ครับ
เออมันจะได้โตพร้อมกันนะ
เนี่ย
ที่ผ่านมาก็เป็นผลสำเร็จแล้วเนาะสวนใหญ่เนาะ
ถูก
ฮะ
อันนี้มาสร้างสวนใหม่นะครับ
เออเอาเอาสวนใหม่อีก
ก็เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย ปีปีปีสองเดือน
ปีสองเดือน
ปีสองเดือนอ่ะ
ประสบความสำเร็จ
โอ้
เมตรหกสิบถึงสองเมตรกว่า
มาทรงเดียวกันนะ
แล้วแล้วมันมาทรงเดียวกันหมดด้วย
อ่า
ครับ
แล้วมันมันมองแล้วเป็นทิวแถวที่
อืม
ฮะ
เอ็น
ลำต้นเท่าด้ามมีดแล้วน่ะ
อ่ะมาโอ้แล้วสวนสวนสองต้นเขาบอกจะส่งประกวดอันนี้ได้ส่งประกวดได้อีกแล้ว
ที่ที่ที่ซื้อมาเท่านิ้วโป้งได้ไหม
ถ้าประมาณ
ลำต้นแล้วฮะ
อ่า นิ้ว
นิโป้เรานะ
ประมาณ
นิ้วชี้เหรอ
นิ้วชี้นิ้วชี้
นิ้วชี้
ประมาณนี้แต่เนี้ยเท่าด้ามมีดละ
อืม
นิ้วชี้อืมอืม
ปีปีนิดนิด
อืม
โอ้โหเก้าสิบไร่อัน
ถือถือว่าถือว่าค่าเฉลี่ยสวยมากนะนะ
แล้วไอ้นี่กี่กระป๋อมอะไรเนี่ยวางเขาไว้เนี่ย
อืม อืม
มัน เจ็ดร้อยอะฮะ
เจ็ดร้อยจะปลูกคู่
ปลูกคู่
ก็พันสี่
พันสี่ร้อย
พันสี่แล้วก็ แล้วต้นกล้าอีก สองต้นเนี่ยเท่าไหร่น่ะต้นละเท่าไหร่ต้นละร้อยห้าสิบมาเฉลี่ยต้นร้อยห้าสิบ
ต้น ฮะ
อ่ะร้อยห้าสิบสามร้อย
เคย
โอ้โห
เคยเห็นที่นาไหม ที่นาแล้วเขาเอา เอ่อกองลูกรังไปไปกองเลยได้ไหม ที่ที่เขาเคยทำนาเนี่ย
อ๋อ
มันต้องระบายน้ำ
ต้องดูการระบายน้ำ
น้ำน้ำห้ามขังอะ
ถ้าน้ำใต้ดินมันมีอ่ะมันก็ไม่ได้นะอย่างไรวางน้ำระบบน้ำยังไงอะไรประมาณเนี้ยแล้วได้ผลได้ผลไหมได้ผลครับ
นะครับ ท่านผู้ชมก็
ครับ ก็ไม่มีอะไรใครอยากปลูกทุเรียนเนี่ย เอาลูกรังมากองอย่างเนี้ย แม่นแล้วก็ ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมั้งมั่นใจว่า ไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย
ไม่ตาย โตเร็วครับ
แต่แต่คุณก็อย่าไปทำให้มันตายแล้วกันมันมันโตทุเรียนโตแล้วต้นโตต้นใหญ่ยัง เหลืองตายก็มี
ใช่
เกิดจากเพราะอะไรอ่ะก็ก็อย่างนี้แหละครับ ก็เพราะอะไรต้องต้องคุณก็พิจารณาดูว่าเออคุณใส่อะไรไปมากไหมทำให้เขาป่วยอะไรประมาณนี้ครับเราต้องป้องกันของเขาไปเรื่อยๆนะครับฮะ ใครสงสัยอะไรก็โทรมาหาผมก็ได้นะครับอ่าก็อาจจะรู้อยู่ในใน YouTube อยู่แล้วผมก็ไปตามตามตามไปทั่วทั่วทั่วทุกสวนนะครับ เออก็ขอบคุณ อ่าท่านผู้ชมที่ว่าอ่า อ่าไว้ใจเราที่เรา ตามผลงานเราตลอดครับ ครับเบอร์โทรผม
ผลผลของอะไรอ่ะ
อ่าผลของ อาร์ ดี ตัวนี้นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับอ่าผมอยู่ในเขตระยองที่นี่ก็เขตระยองเนาะ
ครับ
ตำบลของของป่าไม้
ตำบลกระแสบน
ก็กระแสบนแต่หมู่บ้านคลองป่าไม้
ครับ
ครับวัดคลองป่าไม้อยู่ตรงไหน
ไปทางนี้
เขา ตรงนี้ไม่ไกลเนาะอ่าก็โทรหาผมได้ครับศูนย์หกหนึ่งครับ สองเจ็ดแปด เก้าสี่แปดแปดก็ลองโทรมาปรึกษานะครับก็ ลองดูถ้าไม่รับสายเดี๋ยวก็โทรกลับเพราะว่าลูกค้าอาจจะมาปรึกษาเยอะจะปรึกษาแต่ว่าเราให้ดูภาพรวมๆแล้วท่านอาจจะคิดได้ง่ายๆอ๋อมันเป็นอย่างนี้อ่าลูกรังมันเป็นอย่างนี้อะไรผมให้ความรู้ท่านได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ผู้ชมนะครับอ่าทาง YouTube นะครับ อ่า นั้นก็ ยกให้อบต.แล้วกันแล้วก็
ครับ ครับ
ความความเห็นของอบตหนู
ความอ่าความเห็นของอบต.ว่าไงครับเนี่ยว่า
สิ่งจำเป็นสำหรับการดูแลทุเรียน
ตัวนี้อ่า
ครับ คือ ตั้งแต่เริ่ม เริ่มปลูก ลองปลูกทุเรียนมานะครับ ก็ประสบปัญหาเรื่อง
ไม่โต
ไม่โตใบเหลือง
ใบเหลืองอ่า
ไม่แตกยอดอ่อน
ไม่แตกยอดอ่อน
แล้วก็มาเจอ ตัวเนี้ยครับ
ก็ ระยะยาวมาเลย
เริ่มใช้ เริ่มใช้
<laughs>
สักครั้งที่สองที่สามนี่ก็เริ่มมี
ความมั่นใจ
การเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ฮะ
ครับ อันนี้แม่
โอเคผมยอมรับตัวนี้มากเลยครับ
อ่าก็ขอบคุณอบต.บางที่ว่า
ไม่ได้เอาตังค์มาให้ไม่ได้จ้าง
ฮะ มา
ไม่ได้จ้างครับมา
ไม่ไม่ได้เมค จากผลการใช้
มากันอย่างนี้อ่ะผลการ
ใช่
จริงๆ
ใช้จริงๆครับ
ใช่
ใช้มากี่ปีแล้ว
สองปีกว่าแล้วนี่เนี่ย
อ่าทุเรียน แปลงแรกผมสองปีห้าเดือนครับ
ตอนนั้นสองเดือนเพิ่งเริ่มมาใช้ปลูกแล้วสองเดือนมาใช้
อ่าเริ่มใช้ตอนสองเดือน
ตอนมีปัญหาเราเพิ่งเพิ่งมาใช้ใบเหลือง
เกือบเกือบสามปีเนาะ
อ่า
ครับ
ประสบการณ์การใช้
ก็ปีหน้าก็ได้ตังค์แล้วตรงนู้น
ใช่
สุขภาพดีด้วยนะ
อืม
ใช่
อืม
สุขภาพทุเรียนก็ดี
ดีใจปลูกใหญ่เลย
เออ อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่งเนาะ
เพราะนั้น <laughs> ตรงตรงนั้นตรงนั้น
แนะนำเลย อืม
ประสบความสำเร็จไอ้ตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกแล้ว
ครับ
โอ้
แล้วก็เอาอีกแล้ว
เอา
อ่า
อ่าเอาอีกแล้วเนี่ยใหม่อีกแล้วอันนี้ปีนึงแล้ว
อีกแล้ว
อ่า
แหม หมดตรงนี้จะไปปลูกตรงไหนเนี่ย
อ้าว
ยังมีอีกสองสามแปลง
ยังมี
ปลูกปีละแปลง
<laughs> มีอีกสองสามแปลงฮะฮะ
ได้ได้เอาเลย
ปีละแปลง
ปลูกเลย มี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งกล้า
ฮะ ครับ
อ่า
กล้าที่จะปลูกใหม่
ฮะ
อ่า
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะมีตัวนี้
ไม่กลัวอะไรอย่างนั้นนะอ้าว
ช่วยได้ช่วยได้
อ่าครับ
อาร์ดีสองห้าหนึ่งนะ
เยอะเลยฮะ
ช่วยช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็พืชจะได้อายุยืนนะครับอายุยืนของพืช
ครับ
ร้อยร้อยปี
ป้องกันโอ้โหบอก
เป็นหมื่นปีได้ไหม
เอ้ยได้
โอ้ได้เลยเหรอ
<laughs> ได้เราไปก่อนแล้วไม่เหลือ
แต่ไม่เห็นใช่ไหม
เออยังไม่เห็นเราไม่เห็นแล้วตอนนั้นเพราะว่าพืชมันอายุยืนคือเราไปป้องกันและรักษาโรคของเขา
อ่า ครับ
นะครับเขาก็มีโรคประจำตัวของเขาเขาไปป้องกันให้โรคประจำตัวเขา ห่างไกลอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งของที่ดีสำหรับเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศนะครับก็ ลองรับชมแล้วก็ ดูที่ผลงานผมไปตลอดเลยแล้วก็มา ให้ดูของจริงอย่างเงี้ยครับ ท่านจะได้เออหายสงสัยว่า ดินเหนียวมาไหม <laughs> ดินลูกรังมาไหมอ่ะผมว่าดินลูกรังดีที่สุดนะครับดีที่สุดนะครับอ่ะเอาดีที่สุดแล้วกันนะครับขอบคุณอบตด้วยแล้ว
ดีที่สุด
เราก็
ครับ
จะไปอีกสวนอื่นนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ได้ฮะได้ครับ ครับ